เพื่อนๆครับ ช่อง YouTube ของผมไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้อีกต่อไป สวัสดีครับผมครูเป้งนะครับ และนี่คือ ด็อกเตอร์ชัวร์ Chennel ครับ คลิปในวันนี้นะครับ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงจากผมเลยนะ โดนมาสดสดร้อนๆนะครับ ช่องโดนปิดสร้างรายได้นะฮะ ซึ่งณตอนนี้นะครับยอด Subscribe ของผมนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนนะครับ ยอดดูอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านวิวนะครับ และก็เวลารับชมวิดีโอนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า หมื่นชั่วโมงนะครับ ซึ่งผมใช้เวลาในการปั้นช่อง YouTube นะครับ จริงจังกับการทำ YouTube เนี่ย สองปีนะฮะ สองปีนิดๆนะครับนะจนยอดซับเนี่ยถึงหมื่นซับนะผมดีใจมากๆเลยนะครับ แต่เมื่อประมาณช่วง สี่ห้า วันก่อนนะครับ ผมได้รับอีเมลจากอ่า YouTube นะครับว่าช่องของผมนั้นไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้นะครับ ผมก็เช็คดูนะว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะผมกดเข้าไปนะครับ โดนนะฮะผมโดนในส่วนของเนื้อหานำกลับมาใช้ใหม่นะครับ ซึ่งเนื้อหาเนี่ยผมอนุมานได้เลยว่าเป็นเนื้อหาอ่า YouTube Short นะครับที่ผมมีการตัดคลิปนะมีการดูดคลิปจากโซเชียลมีเดียอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Instagram นะครับ แล้วก็มาตัดลงช่องนะครับ ซึ่งนะสิ่งที่ผมเจอนะครับ ผมน่าจะเจอในส่วนของการนำคลิปมาแล้วไม่มีการใส่คุณค่า ไม่มีการใส่อะไรใหม่ๆเลยนะครับ ก็คือเอามาตัดต่อต่อกันแล้วอัพคลิปเป็น YouTube Short ไปนะครับ ซึ่งมันไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ แต่มันผิดกฎของชุมชน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสิ่งที่เราควรทำนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการนำคลิปจากที่อื่นมาเนี่ย สิ่งที่เราควรที่จะทำก่อนที่จะอัพคลิปลงไปในช่องของเรานะครับ สิ่งแรกเลยนะ ถ้าเนื้อหาที่เราเอามานั้นเราไม่ได้สร้างมาเอง ต้องบอกก่อนนะครับว่าเนื้อหาที่เราไม่ได้สร้างขึ้นมาเองนะ ถ้าเนื้อหานั้นเป็นเนื้อหาที่เราสร้างขึ้นมาเอง เราก็ไม่ต้องกลัวนะ แต่ถ้าเราเอาคลิปเขามาดูดคลิปเขามานะครับ จากโซเชียลมีเดียอื่น หรือเอามาจาก YouTube Channel อื่นนะครับ เราจะต้องทำสิ่งต่างๆ เหล่านี้ก่อนนะฮะ ก่อนที่จะอัพคลิปนะครับ ข้อแรกเลยนะฮะ แก้ไขเนื้อหาที่ไม่ได้สร้างขึ้นมาเอง ให้มีความสนุกสนาน หรือมีการแทรกข้อคิดลงไปนะครับนะก็ไปตีความกันเอาเองนะครับนะว่าจะทำยังไงนะครับ ข้อสองก็คือ เนื้อหาของบุคคลอื่นโดยที่ส่วนหนึ่งของการรีวิวเชิงวิพากษ์วิจารณ์ คล้ายๆว่าเอาเนื้อหานะครับ ซึ่งไม่ใช่เนื้อหาของตัวเองนะฮะเป็นเนื้อหาของคนอื่นนะครับ เอามาวิพากษ์วิจารณ์นะฮะ นะครับ ก็ไปไปตีความกันเอานะฮะสามก็คือฉากภาพยนตร์นะฮะที่คุณเขียนบทสนทนาขึ้นมาใหม่นะครับเพราะมีการเปลี่ยนแปลงเสียงพากย์นะครับ สังเกตดูจากช่อง spoil หนังต่างๆนะครับเขาจะ ใช้หลักการนี้นะครับทำให้ช่องของเขานั้นสามารถอัพคลิปนั้นๆได้นะครับ สี่ก็คือเทปบันทึกการแข่งขันกีฬาที่คุณมีการอธิบายสิ่งที่ทำนะครับ นะ เช่นว่าผู้แข่งขันคนนั้นมันมันแพ้หรือชนะมันยังไงมีการพากย์เข้าไปเอาง่ายๆนะครับเช่นผมทำคลิปมวยอย่างเงี้ยนะครับผมเอาคลิปมวยจากที่อื่นมานะครับ ผมจะเอามาตัดตัดต่อกันนะครับใส่ background ใหม่ดึงภาพหน่อยให้มันดูในมุมมองของมือถือได้นะครับแต่ผมไม่ได้ใส่เสียงพากย์ลงไปเนี่ยเอาเสียงเดิมอะไรทั้งหมดเลยเนี่ยผมผิดนะครับ นะ และคุณกำลังทำอย่างนี้คุณก็ผิดด้วยนะครับดังนั้นแล้วนะครับอย่างน้อยจริงๆนะฮะ เอาคลิปมา ตัดเสียงออกนะฮะเอามาตัดต่อใหม่ตัดเสียงออกนะครับใส่เสียงเราลงไปนะพากย์ลงไปหน่อยนะพากย์ใหม่เขาทำอะไรเขามีการต่อยเขามีการเตะอะไรนี้เช่นยกตัวอย่างง่ายๆผมทำคลิปมวยอย่างนี้นะครับผมก็มีการพากย์ใหม่ลงไปเลยนะครับข้อต่อมานะครับวิดีโอ reaction นะครับนะสังเกตดูนะจะมีช่องที่เขาทำ reaction ก็ไปตีความกันเอาในข้อนี้นะครับข้อสุดท้ายก็คือ footage ที่มีการตัดต่อโดย creator ท่านอื่นซึ่ง มีการเพิ่มเนื้อเรื่องหรือข้อคิดลงไปนะครับนี่คือสิ่งหลักๆที่เราควรที่จะต้องทำนะครับหากเราเอาคลิปมาจากที่อื่นนะครับ มีการดูดคลิปมาจากที่อื่นนะแล้วจะเอามาอัพลง YouTube Channel เนี่ยเราจะต้องมีการเพิ่มสิ่งเหล่านี้เข้าไปก่อนนะนะครับ แล้วสิ่งไหนล่ะที่เราไม่ควรทำนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับวิดีโอสั้นๆนะ YouTube Short นะเขาหมายถึง Short นะครับวิดีโอสั้นๆ ที่มีการรวมนะครับรวบรวมมาจากเว็บไซต์โซเชียลมีเดียอื่นๆนะครับ สังเกตดูนะหลาย channel นะครับมีการเอาคลิปมาจาก TikTok นะครับนะเอามาตัดใหม่เอามาเบลอโลโก้ TikTok นะครับ นะคุณคิดว่าจะรอดนะฮะรอดได้ไม่นานนะครับเดี๋ยวก็เจอแบบผมแน่นอนนะครับเพราะผมก็ทำแบบนี้แหละนะครับผมเอาคลิปของอ่าพวกแบ็คพิงค์นะฮะลิซ่าผมชอบลิซ่านะครับแล้วก็ผมผมชอบอีกคนนึงอ่ะเจนนี่ด้วยอ่าผมชอบเจนนี่นะครับผมก็มีการเอาคลิปของลิซ่าเอาคลิปของเจนนี่นะครับที่เขามีการเต้นน่ารักน่ารักนะฮะที่มีการอัพลงในส่วนของ TikTok นะครับแล้วก็โซเชียลมีเดียอื่นๆเนี่ยมาอัพลงใน Short ของผมนะครับ ผมผิด นะผมผิดข้อนี้เลยนะผมคิดว่านะนะครับนะ สองก็คือคอลเลกชันเพลงจากศิลปินต่างๆนะครับ คุณได้รับนะ ได้รับลิขสิทธิ์จากเขาแล้วก็ตามนะครับนะ นะแต่ว่าก็ผิดอยู่ดีนะนะครับในในเรื่องของอ่าเนื้อหาซ้ำนะครับเนื้อหา อ่านำกลับมาใช้ใหม่นะครับสามก็คือคลิปต่างๆจากรายการโปรดนะฮะมีการตัดต่อนะ รวมกับการเล่าเรื่องเล็กๆน้อยๆนะฮะ หรือไม่มีการเล่าเรื่องเลยนะครับ อย่างนี้ก็ผิดนะนะครับสี่ก็คือเนื้อหาที่มีการอัปโหลดมาแล้วหลายครั้งนะครับ ระวังให้ดีนะ เนื้อหาที่มีการอัปโหลดมาแล้วหลายครั้งนะครับ จากครีเอเตอร์ท่านอื่นนะจากช่องอื่นๆนะครับ ระวังนะครับ สุดท้ายก็คือการโปรโมทเนื้อหาของผู้อื่น แม้จะได้รับอนุญาตแล้วก็ตามนะครับ ส่วนเหล่านี้เนี่ยจะโดนนะ จะโดนในเรื่องของเนื้อหานำกลับมาใช้นี่คือสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำนะครับ
และใหม่
ก่อนที่เราจะมีการอัพคลิปลง YouTube Channel ครับ แต่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ใครที่เจอปัญหานี้นะครับ เราสามารถที่จะกลับมาสร้างรายได้ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่นะแต่นะครับ แต่อย่างแรกเลยนะครับ เราจะต้องเคลียร์คลิปพวกนั้นทิ้งให้หมด ลบทิ้งให้หมดนะครับ จาก Channel ของเรานะ แล้วนะครับ สอง หลังจากลบคลิปพวกนั้นแล้วนะครับ ผู้ติดตามของเราจะต้องเกิน หนึ่งพัน นะ ยอดเวลารับชมจะต้องเกิน สี่พัน ชั่วโมงนะนะครับอ่าสังเกตนะ ของผมเกินแล้วครับ เหลือข้อสุดท้ายนะครับ ด้านล่างเลยนะนะการปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของชุมชนเนี่ยนะครับ ซึ่งผมยังผิดอยู่นะครับ ผมติดโทษแบนอยู่นะฮะในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า เมษายนนะครับ ปุ่มสมัครอีกครั้งนะฮะจะปรากฏขึ้นให้ผมสามารถกดนะฮะเพื่อที่จะสมัครเข้าร่วมโปรแกรม partner กับ YouTube ได้นะฮะนะซึ่งผมก็รออยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ผมก็ไล่เคลียร์คลิปนะฮะที่มันเป็นปัญหาทิ้งไปแล้วนะครับ หวังว่านะ หวังว่านะครับ ในช่วงวันที่ แปด ที่ เก้า เมษายนนี้ผมจะสามารถสมัครเข้าร่วมโปรแกรม partner นะครับนะเพื่อที่จะเปิดสร้างรายได้ของช่องได้อีกครั้งหนึ่ง ใครที่มีข้อสงสัยที่อยากจะซักถามนะครับในเรื่องนี้นะ
นะครับ
สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และก็ใครที่ชอบคลิปนี้ แน่นอนครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปจากดรชัว Channel ครับ ขอบคุณครับ